สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงาน ICHIBANKUJI รางวัลดีนะฮะ จากเรื่องวันพีซนั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้จะเป็นโปรโตกัส ดี เอส นั่นเองนะฮะ ซึ่งตัวนี้ก็คือจะเป็นงาน หนึ่งร้อย ตัวละครนั่นเองฮะ อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง นี่อันนี้เป็นด้านหลัง จะเป็นอาร์ตสวยเลย ด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ด้านบนนะฮะ แล้วก็ด้านล่างโอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า อืม อ่ะ ตัวนี้นะฮะ ข้างในเขาก็จะมีวิธี อ่า ประกอบให้ดูด้วยนะฮะ อันนี้ ส่วนข้างในเนี่ย อันนี้กล่องมันก็จะเป็นแบบพลาสติกใสอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ อ่าตัวนี้มันก็คือจะมีเป็นลักษณะนี้ตัว แล้วก็จะมีตัว อ่า แผ่นข้างหลังนะฮะ อันนี้อยู่ข้างหลังหลุดออกมาได้เลยนะฮะ นี่ นะฮะ ส่วนข้างในเดี๋ยวเราแกะดูกันดีกว่ามา อ่า ข้างในกล่องก็คือจะมีตัวละครที่ห่ออยู่ในไอ้นี่นะ S จะ ติดมากับฐานอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เขาจะไม่ได้แยกประกอบมาให้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราดูดิแยกได้ไหม จะติดแน่นติดกาวมาเลยนะฮะ นี่ ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นตัว อ่า เหมือนอะคริลิกใสนะฮะ ห่อหุ้มมาอีกทีนึงนี่ เดี๋ยวเราแกะดูกัน อ่า ข้างในจะมีสโมเกอร์ซ่อนอยู่อีกตัวหนึ่งนะฮะ นี่เขาจะมีสโมเกอร์กับหมุดอีกอันหนึ่งนะฮะ นี่ อ่ะ เรียบร้อย ตัวฉากนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นฉากใสแบบนี้ ในฉากเนี่ย ก็จะมีหนวดขาว มีอะไรนะทาชิสักอย่างหนึ่ง มีอิโซ มีอาโอฮิ มีล็อบรุจิ แล้วก็มีมาโก้นะฮะ ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นตัวละครจาก อ่า แก๊งหนวดขาวเนาะ อันนี้นี่ เหมือนจะอยู่ยืนบนเรือคนละลำกันเนาะ นี่ แล้วเขาก็จะมีสโมเกอร์ นี่อีกตัวหนึ่งมาให้ แล้วก็หมุดเนี่ย เสียบด้านหลัง ชึบ อ่า แล้วก็เอาไป ติดกับฉากได้เลยนะฮะ มันพุ่งหาใครอะเนี่ย น่าจะพุ่งหา หนวดขาวเนอะประมาณนี้นะฮะ ส่วน S เนี่ยอ่ะตัวละคร ตัวนี้นะฮะเขาจะมีเอฟเฟกต์ไฟอ่าเข้ามาติดอยู่ที่มือเลยนะ อันนี้ก็คือไฟจะไล่เป็น clear ใส แล้วก็จะไล่สีอ่อนมาเข้มที่ปลายไฟนะฮะ แล้วก็ที่ขาก็จะมีเปลวไฟตรงนี้เหมือนกัน ตัวเนี่ยเขาจะไฮไลท์สีออกส้มๆตามร่องตามอะไรด้วยนะฮะ อันนี้นี่รายละเอียดจะประมาณนี้ ข้างหลังก็คือจะมีหมวกมีรอยสักมีอะไรครบหมดเลยนะฮะ ดาบเข็มขัดอะไรประมาณนี้เก็บ detail มาครบหมดนะฮะ อืมอันนี้บอกฮะตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์อันนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะ มีเอฟเฟกต์ไฟเพิ่มขึ้นมาให้แบบนี้ นี่มาเดี๋ยวเราติดฉากแล้วเราหมุนให้ดูอีกทีหนึ่งมา อืม เขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ อลังการพอกันเลยนะ ตัวนี้นี่ นี่ ก็คือจะมีฉากมีอะไรให้ครบหมดเลยนะฮะ อันนี้ ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วย อืม โอเค ทีนี้ความสูงของตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่เราจะวัดจากพื้นไปจนถึงปลายสุดเนี่ย อยู่ ยี่สิบห้า เซนเหมือนกันนะฮะ อันนี้ตรงนี้ถึงปลายตรงนี้อยู่ ยี่สิบห้า เซนเหมือนกันครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย นะฮะ ใครชอบตัวนี้นะฮะ ก็ยังมีเหลืออยู่ที่ร้านนะฮะ สามารถลองติดต่อเข้ามาดูได้ วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO Toys ของเรานั่นเอง ถ้าชอบนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Longing is the music of our sphere. The gift of life is never more or less. It starts at any time you like and ends in just a wink. Pass me the light.